สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ คลิปนี้มาดึกครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ เกือบห้าทุ่ม สิบหกธันวาคม สองห้าหก คลิปนี้จะมาตอบคำถามพี่น้องอสมที่คอมเมนต์มาถามครับ ในประเด็น อสม โดนหักซ้ำฌกสอสม ก็คือเดือนก่อนๆเนี่ยเคยหักรายการนี้ไปแล้ว แต่ต่อมาเดือนนี้เนี่ยมาหัก รายการนั้นซ้ำอีก ทำอย่างไรจึงจะได้เงินคืนนะครับ ก็คือ การที่หักซ้ำก็คือเดือนนี้วันที่สิบห้าธันวาที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับ โดยปกติก็จะหักรายการเดียว ใครที่เคยโดนหักมาอยู่แล้วทุกเดือนก็จะหักรายการเดียวก็คือสามร้อยหกสิบห้าบาทสามสิบสตางค์ เมื่อสิบห้าธันวาแต่ว่ามีท่านผู้ชมที่ เคยหักมาอยู่แล้วทุกเดือน แต่ว่าเดือนนี้มามาหักสองยอด ก็คือหักสามร้อยหกสิบห้าบาทสามสิบสตางค์ อันนี้ปกติอยู่แล้วไม่ไม่มีปัญหา แต่ว่าหัก มาหักของเราเดือนที่เคยหักมาก่อนหน้านี้แล้วนั่นมาหักอีกในเดือนนี้ ก็แสดงว่ามีการหักซ้ำ นี่แหละ หลายคนอยากรู้ว่าทำยังไงจึงจะได้เงินคืน วิธีทำที่จะได้เงินคืนครับ ก็คือ ให้นำหลักฐานว่า เราเคยโดนหักรายการนี้ไปแล้ว แต่มาหักซ้ำ เมื่อมีหลักฐาน ว่าโดนหักซ้ำ ก็ให้ไปติดต่อคุณหมอของเรา เราเป็นอสมอยู่รพสตอะไรก็ติดต่อคุณหมอ ที่นั่น คุณหมอที่พาเราทำงานด้านสาธารณสุขมูลฐานนั่นแหละครับ เราเป็นอสมอยู่โรงพยาบาลอำเภอใดก็ติดต่อ คุณหมอที่พาเราทำงานนั่นแหละ คุณหมอที่รับผิดชอบงานด้านอสมเรานั่นแหละ แล้วก็คุณหมอเขาเขาจะประสานไปสมาคมให้ โดยนำหลักฐานที่เราเอาไปแจ้งนี่ ส่งไปสมาคมให้ตรวจสอบเขามีไลน์ติดต่อกับสมาคมนะครับคุณหมอของท่าน หากสมาคมตรวจสอบแล้วหากพบว่าหักซ้ำจริงๆสมาคมจะมีการโอนคืนโอนเงินคืนให้นะครับ แต่ถ้าคุณหมอของท่านเขาไม่ได้มีไลน์เขาไม่ได้อยู่ในไลน์กลุ่มที่ติดต่อกับสมาคมได้ คุณหมอของท่านเขาก็จะนำหลักฐานที่ท่านนำไปส่งนี้ คุณหมอของท่านก็จะประสานงานไปยังจังหวัดเพราะว่าในทุกจังหวัด ทุกสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจะมีผู้รับผิดชอบงานด้าน ฌกสอสมประสานงานกับสมาคมฌกสอสมได้อยู่เป็นประจำนะครับ ถ้าคุณหมอของท่านไม่มีไลน์ ที่ติดต่อสมาคมได้เขาก็จะส่งเอกสารหลักฐานของท่านที่ว่าโดนหักซ้ำนี่ไปให้จังหวัด จังหวัดก็จะประสานไปสมาคมสมาคมตรวจสอบแล้วถ้าพบว่าหักซ้ำจริงจะโอนเงินคืนให้ท่านตามบัญชี ที่หักจากของท่านนั่นแหละครับ ทีนี้หลักฐานคืออะไร หลักฐานก็คือให้ท่านถ่ายเอกสารหน้าบัญชีธนาคารที่ท่านโดนหักกันแหละ หน้าบัญชีธกสเลขที่บัญชีอะไร เสร็จแล้วก็ถ่ายรายการ ที่เคยโดนหักมาแล้วแต่ละเดือนเนี่ย ถ่ายหน้านั้นที่เคยโดนหักมาแต่ละเดือนถ่าย ถ่ายเอกสารเสร็จแล้วก็ถ่าย ของวันที่สิบห้าธันวาคมนี่ ว่า โดนหักไปกี่รายการ เสร็จแล้วรายการไหนที่มันซ้ำกันกับรายการที่เคยหักไปแล้วเนี่ยให้เขียนใส่กระดาษไปบอกคุณหมอของท่านว่ารายการวันที่สิบห้าธันวาคมนี่เท่านี้บาท เคยหักไปแล้วเมื่อวันที่เท่านั้นเดือนนี้ เท่านี้บาทตรงกันก็คือแปลว่าหักซ้ำนั่นแหละคือหลักฐาน นี่แหละหลักฐานทั้งหมดนี้เอาไปให้คุณหมอของท่านนะครับ แล้วคุณหมอของท่านก็จะประสานสมาคมให้ ถ้าเขาไม่มีไลน์ติดต่อประสานสมาคมเขาก็จะส่งรายละเอียดนี้ไปจังหวัด จังหวัดโดยสสจ จะมีผู้รับผิดชอบงานด้านสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยอยู่เขาก็จะประสานไปสมาคมให้นะครับ ถ้าสมาคมตรวจ แล้วพบว่าหักของเราซ้ำจริงๆสมาคมจะโอนเงินคืนเข้าบัญชีให้นะครับ ไปติดต่อคุณหมอของท่านนะครับ ก็หวังว่าค่ำคืนวันนี้ คลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องอสมที่เป็นสมาชิกฌกสอสมทุกท่านครับ สวัสดีครับ